สวัสดีครับ ทุกวันจันทร์5 ทุ่มครับพี่เอกครับ
ถูกต้อง
จะเห็นหน้าพวกเราสี่คนหน้ามนนะฮะมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ครับผม
แน่นอนเห็นหน้าพวกเราแล้วจะต้องมีเรื่องราวชีวิตที่เป็นตำราชีวิตดีๆ
ถูกต้อง
นะฮะมีบทเพลงดีๆ เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับขอต้อนรับด้วยครับคุณพลอย
ผม
พชรพร พิจารณากุลและคุณอู๋นวพล ภูวดลครับ
วันนี้ทั้งสองท่านจะได้เห็นมุมมองของนักสู้ชีวิตที่เข้ามาในรายการเรา
ครับ
จะได้รู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วทุกข์ของเราเป็นทุกข์เล็ก ๆ เท่านั้นเดี๋ยวคอยดูเรื่องราวของพวกเขากัน
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ อย่ามัวแต่จมอยู่กับความทุกข์อย่ามัวแต่โทษโชคชะตานะครับ ให้เดินหน้าต่อไป นั่นคือสุขของปัจจุบันครับ และในวันนี้ครับนักสู้ชีวิตพี่เอก
คนหนึ่งมาจากอีสานใต้
อืม
อีสานใต้ยายขแมเลยยายขแมมา
ยายขแมบานเลย
ยายขแมสระกราวเลย เต็มบ้านเลยแล้วอีกคนหนึ่งมาจากจังหวัดเริ่มต้นของภาคใต้ เป็นจังหวัดเดียวที่ภูเขาขันได้
ภูเขาขันได้
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับ เชิญชมครับ
สวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเคนียอนาชมเดชาเอกรันโฮมจันทร์อายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนบ้านตรังสวาย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่พี่สาวของผมครับ นี่ยายของผมครับ นี่คือน้องชายของผมครับ นี่คือน้องสาวของผมครับ และนี่คือแม่ของผมครับ บ้านของผมอยู่กันทั้งหมด 6 คนครับ ผมเป็นคนเขียนจดหมายเข้าไปในรายการจันทร์พันดาวเองครับ
ตอนที่เอกรัฐเขียนจดหมายไปในรายการจันทร์พันดาวแม่ไม่รู้เรื่องเลย เขาก็บอกว่าแม่ไปส่งจดหมายให้ผมหน่อย ก็ถามเขาว่าจดหมายอะไร เขาก็บอกเธอหน้าเธอหน้าแม่เธอหน้าเราก็บอกว่าเอ๊ะไอ้นี่ทะลึ่งนะนี่พอถามไปถามมาแม่ไปส่งไอ้จดหมายไปรายการจันทร์พันดาวให้ผมหน่อย ผมอยากไปร้องเพลง ผมสงสารแม่เขาก็บอกนะเขาบอกว่าเขาสงสารแม่ ตื้นตันก็น้ำตาคลอก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ในจดหมายผมเขียนว่า ผมอยากได้เงินเอาไว้ไปซื้อข้าวสารให้แม่กับยาย แล้วก็ที่เหลือ ผมก็เอาไว้ไปโรงเรียนและแบ่งน้องกับพี่ครับ ทุกวันนี้ที่บ้านผมฐานะยากจนมากครับ เวลาไม่มีข้าวกินแม่ก็จะไปขอยืมคนข้างบ้านครับ และแม่ก็บอกเขาว่าจะมาทำงานให้3 วันครับแลกกับข้าวสาร1 กระสอบครับ ทุกวันนี้ข้าวสารก็เหลือมาเยอะแล้วครับ เหลือแค่นี้ครับ ทุกวันนี้ผมต้องไปเก็บขยะช่วยแม่เพื่อขายแล้วก็เอาเงินไปโรงเรียนครับ ล้างจานหุงข้าว เก็บพริก แล้วก็ไปเก็บข้าวบ้างครับ ผมสงสารยายมากครับ เพราะยายเป็นโรคหลายโรค อย่างเช่น โรคหอบหืด โรคหลอดลมตีบ โรคหัวใจตีบ แล้วก็ความดันสูงครับ ยายทรมานจนยายนอนร้องไห้เลยครับ ตัวผมอดข้าวได้แต่ผมไม่อยากให้น้องผมอดข้าวครับเพราะผมเป็นพี่ผมเลยต้องเสียสละครับ แม่ผมเป็นคนสอนครับ
ขอต้อนรับเด็กชายเอกรัตน์หอมจันทร์หรือน้องต้นหมายเลข 33 ครับ สวัสดีครับน้องต้นครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร
ชั้นป.6 ครับ
ชั้นป.6 เรียนเก่งไหมครับน้องต้นครับ
เก่งครับ
เก่งเลยเหรอ
ครับ
ไม่เชื่อมั้งนี่ขี้โม้หรือเปล่าสอบได้ที่เท่าไหร่
เก่งยังไง
ที่ 4 ครับ
ในห้องมีกี่คนถ้ามี5คนนี่จิ้มตานะ ในห้องมีทั้งหมดกี่คนครับน้องต้น
26 คนครับ
26 คนเราสอบได้ที่4เลย
ครับ
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับน้องต้น
เกรด 4 ครับ
ถ้าถามวิชาที่ชอบที่สุดสำหรับน้องต้นชอบวิชาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษครับ
เฮ้ย ถ้าชอบวิชาภาษาอังกฤษอย่างนี้ต้องพูดได้ดิพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
พูดให้ฟังหน่อย
Respectfully, the Committee on Standards, Quality Assessment and the Honors. My name is Ekrat Homchan. I am a student in the fifth grade of Ban Trang Svay School.
โอ้ย
เดี๋ยวนี้คนศรีสะเกษเขาพัฒนาแล้ว
โอ้เก่งมากเลย ศรีสะเกษนะฮะถามหน่อยทำไมถึงอยากส่งจดหมายมาที่รายการจันทร์พันดาวเพราะอะไรครับ
เพราะผมสงสารแม่ครับ เพราะแม่ทำงานหนักครับ แม่ไม่มีข้าวสารกินครับ
มีไหมบางวันที่น้องต้นไม่ได้กิน
มีครับ
อ้าวแล้วน้องต้นทำยังไงน้องๆอีก5คนทำยังไง
ก็อดกินเหมือนกันครับ
ทุกคนอดกินหมดเลย
ครับ
มีสักครั้งไหมครับน้องต้นครับที่เวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆเขากินขนมแล้วเราไม่ได้กินมีไหม
มีครับ
แล้วน้องต้นทำยังไงครับ
ก็ มองเขาครับ
ได้แต่มอง
ครับ
และถ้าน้องต้นอยากกินจริงๆน้องต้นจะหารายได้ที่ไหนมา
ไปเก็บขยะครับ
น้องต้นไปเก็บขยะเอง
ครับ
ทำยังไงลูกเล่าให้ฟังได้ไหม
ผมก็ถ้าวันไหนหยุด ผมก็จะไปเก็บขยะเอาไว้มาขายครับ
เวลาไปส่วนใหญ่แล้วน้องต้นไปกับใครอะไรยังไงครับ
ไปกับน้อง2 คนครับ
แล้วใช้อะไรใช้รถเข็นเหรอ
ใช้รถเข็นครับ
รายได้จากการเก็บขยะที่เวลาน้องต้นไปเก็บประมาณเท่าไหร่ครับน้องต้นครับ
50 ถึง 60 บาทครับ
น้องต้นอายไหม
ไม่อายครับ
เพราะอะไรน้องต้นถึงไม่อายครับ
เพราะครอบครัวผมยากจนครับ
เพราะว่าครอบครัวเรายากจน
ครับ
คุณผู้ชมครับผมมีจดหมายที่น้องต้นนะฮะเขียนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถามนะครับน้องต้นเขียนเข้ามาว่าผมอยากได้เงินไปโรงเรียน และซื้อข้าวกิน ผมไม่มีนาทำ แม่รับจ้างหาเลี้ยงคนเดียว ผมอยากได้เงินไว้เรียนสูงๆ ถ้าไม่มีเงิน ผมพี่และน้องก็จะไปเก็บขยะขาย ก็จะได้เงินไปโรงเรียน วันไหนไปโรงเรียนแล้วไม่มีเงิน เห็นเพื่อนกินขนม ผมกับน้องก็ได้แต่มอง ผมสงสารแม่นะครับ อยากช่วยเหลือแม่ ถ้าผมได้เงินล้าน ผมจะตั้งใจเรียน และน้องก็จะได้เรียนสูงๆ จะได้ไปพัฒนาประเทศ และผมอยากมีข้าวสารไว้กินเยอะๆนะครับ และนี่คือข้อความจากใจของเด็กอายุ 12 ขวบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่หน่อยนะครับ คุณแม่ครับ
ค่ะ
อยากให้เล่าเรื่องตอนที่น้องต้นขอให้คุณแม่ช่วยไปส่งจดหมายให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
เขาก็ดูรายการจันทร์พันดาวก็บอกแม่ผมอยากไปออกรายการจันทร์พันดาวแต่แม่ก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะจริงๆแม่ไม่มีเงินที่จะส่งจดหมาย ทีนี้เลิกเรียนมาเขาก็เขียนแต่ที่แม่ไม่รู้ เขาก็ยื่นจดหมายมาเขาบอกแม่ส่งจดหมายให้ผมหน่อย เอาเองจะส่งไปไหนเธอนะก็บอกงี้เดี๋ยวจะได้มีข้าวกินกันแม่นี่ก็ขอจดหมายดูเขาก็จ่าหน้าซองบอกรายการจันทร์พันดาวจบพรึมๆเองจะเอาจริงๆเหรอก็ถามเอาจริงๆแม่ เขาบอกอย่างนี้ ผมสงสารแม่เห็นแม่ทำงานคนเดียวก็บอกงี้แล้วหนูจะทำได้เหรอลูก ผมคิดว่าผมทำได้ก็บอกอย่างเงี้ย ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
คุณแม่ครับ วันนี้ ลูกชายของเราคนนี้มาสู้เพื่อครอบครัว
ค่ะ
คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกชายคนนี้ครับ
อยากจะบอกว่าแม่ขอบใจนะลูก
ครับ
ถึงเราจนเราก็สู้นะลูกนะ แม่รักหนูนะลูกนะ
ครับ
ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้น
ครับ
ตอนเนี้ยถ้าเลือกกินได้หนูอยากกินอะไรครับ
ผมไม่อยากกินอะไรครับ ผมอยากให้แม่สบายครับ
น้องต้นครับ
ครับ
ต้นคิดยังไงกับ ความจนในครอบครัวเรา
ผมไม่อายครับ และผมจะสู้ครับ
เอาละครับน้องต้นครับ
ครับ
ถ้าวันนี้ น้องต้นได้เงิน1 ล้านบาทไป น้องต้นจะไปทำอะไรครับ
ผมจะเอาไปซื้อข้าวสารให้แม่แล้วก็ที่เหลือผมก็จะเอาไว้เรียนสูงๆครับและแบ่งน้องด้วยครับ
น้องต้นมีความฝันอยากเป็นอะไรลูกถ้าโตขึ้นมา
อยากเป็นคุณครูครับ
อยากเป็นคุณครูสอนวิชาอะไรครับ
ครับ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเลย พี่มั่นใจว่า ต้นจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะต้นนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันอยู่ในมือของเรา
ครับ
และมันอยู่ที่ใจของเรา พี่มั่นใจว่าต้นทำได้ วันนี้ น้องต้นจะร้องเพลงอะไรครับ
กันตรึมสกาครับ
กันตรึมสกานะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นด้วยนะครับถ้าชื่นชอบในเรื่องราวให้พิมพ์หมายเลข33แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 กันตรึมสกาครับเชิญครับ
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกาโมเดินอย่างอาเต้นสกาเดินเดินอย่างเดิมเมื่อฟังยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดินเดินอย่างเดิมคงขาขาวยาวมาลงไปเดินเดินอย่างเดิมคงขาขาวยาวมันลงไป โมเต้นอาหารเพลงสกาแบบกันตรึมสิงชอบแนวสตริงแนวสกาขอมาจัดให้สิงกันให้มันเต้นลงไปเต้นมันลงไปสิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอยสิงกันแบบไม่แนวสกาเอามาฟังซอย ซอยใส่นกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไกลเตอสุมมุกกระเทยบอกหูจักนางรองยิงยง พอเอ็นนาได้คนไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งทรงทรงปราง สาวใส่นกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามไกลตานสักไอชาวบ้านอยากมีลูกได้ผัวฝรั่งกันสัตว์ได้บองจนยังไอแม่ยายเขาชังโกนซาฝรั่งคอยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามา คิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้ ได้เกิดที่เยอรมันโทแม่สามไว้ไม่สนใจคนไทยด้วยกัน แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในสรอยโอน แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในสรอยโอน ขอบคุณครับ
โอ้ย มันใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันใช่เลย แหม คิดว่าเป็นยิ่งยงฉบับจูเนียร์ ทำไมถึงแบบว่าทำได้เหมือนขนาดนี้ศึกษามายังไงครับเดี๋ยวถามน้องต้นหน่อยทำยังไง
ทำตามพ่อยิ่งยงครับ
เรียกพ่อเลย ทำตามพ่อยิ่งยงเดี๋ยวเอาไว้หลังสุดนะฮะถามพี่เอกก่อนพี่เอกครับเชิญครับ
ต้องยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์มาก แล้วก็มีแนวคิดที่แบบ ต่อไปลูกจะต้องเป็นวัคซีนป้องกันโรคร้ายทางสังคมได้เลย นะครับ เป็นเด็กที่มีความฉลาดอยู่ในตัวแบบเปี่ยมล้นมากเลย สถานที่เกิดมันไม่สำคัญหรอกลูก เขาบอกว่า เกิดในที่ที่ดี ถ้าอยากดีก็ดีแน่ เกิดในที่แย่ๆ ก็ดีได้ เกิดในที่ไม่ดี แต่ก็ดีมีถมไป เกิดที่ไหนๆก็ดีได้ ถ้าใฝ่ดี
ครับ
เชิญครับพี่ไฮายครับ
ค่ะ ทุกคนฟังเรื่องราวของน้องต้นวันนี้ อึ้งไปตามๆกันเลยนะลูกนะ
ครับ
เด็กอายุ 12 ขวบนะน้องซี คิดได้ขนาดนี้ และการเล่าเรื่องชีวิตของเขาเนี่ย เขาเล่าด้วยความจริงและความบริสุทธิ์หนูเห็นความลำบากของครอบครัวมาโดยตลอด เห็นแม่ไม่มีข้าวสารกิน หนูเห็นแม่ที่จะต้องไปขอยืมข้าวสาร คนข้างบ้านเพื่อจะหุงข้าวให้หนูและน้องๆได้ทานกัน แล้วก็ไปทำงานที่นี่ ต้องขอบคุณหนูมากนะครับ ที่หนูกล้า ที่หนูทำเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะลูกนะ พี่หายเชื่อว่าหนูคิดได้ขนาดนี้อายุ 12 โตขึ้นหนูอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็ได้ พี่หายเป็นกำลังใจให้กับน้องต้น ขอให้หนูได้เข้ารอบลึกๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ พี่ยงครับ
แค่ ต้นพูดภาษามาเนี่ย มันโดนเลยลูก มัน ไม่รู้นะ มันคิดถึงภาพตัวเองที่ตอนเด็กๆที่อยู่โรงเรียนแล้วก็ เห็นคนอื่นเขากินของหวานกินอะไรเงี้ยเราก็มายืนมองเขากินอ่ะมัน มันใช่อะมันใช่ภาพของต้นตอนนี้เลยอะ มันเหมือนกัน บางทีบางครั้งคนดูจันทร์พันดาวเนี่ย เคยถามว่าทำไมต้องร้องไห้ ทำไมต้องมีน้ำตา บางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราสะเทือนบางทีมันทำให้เรารู้สึก มันตื้อขึ้นมามันก็ต้องมีน้ำตาเป็นเรื่องธรรมดา ต้นลูก
ครับ
พูดถึงเพลง วันนี้ต้นร้องเพลงได้ถูกใจได้ประทับใจในเรื่องของเสียงนะ
ครับ
แก้วเสียงร้องดี น่ารัก เราทำอะไรมันก็ดูดีหมดอะเพราะเราเป็นเด็กดีเป็นเด็กมีความกตัญญู สิ่งหนึ่งที่จะบอกต้นว่า จะทำอะไรเพื่อแม่นะอย่าหยุดนะลูกถ้าเราคิดตลอดว่าเราจะทำเพื่อแม่วันนั้นจะมาถึงคือความสำเร็จ วันนี้ แค่คิดอยากจะได้เงินไปซื้อข้าวสาร ต้นก็สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว ดังนั้นก็ขอให้ต้น มุ่งมั่นและก็ตั้งใจต่อไปพ่อเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ ต้นครับวันนี้ยังมีหนึ่งหนุ่มหล่อกับหนึ่งสาวสวยมาให้กำลังใจน้องต้นด้วยนะครับ
ครับ
น้องพลอยครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของหนุ่มน้อยอายุเพียง12 ปีคนนี้ครับ
รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่กตัญญูมากๆค่ะ ความกตัญญูเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลดีๆ ให้กับน้องต้นแน่นอนนะคะ เมื่อน้องต้นโตขึ้น ความตั้งใจของน้องต้นเนี่ยพี่ขอบอกว่าสักวันหนึ่งน้องต้นจะทำมันสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความกตัญญูอย่างนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ คุณหนูครับ
ผมรุ่นนี้ผมยังดีดลูกแก้วอยู่เลยครับ ผมว่าตอนโตเขาต้องเป็นผู้ใหญ่ที่แกร่งมากครับ แล้วก็น่าจะเป็น ผู้นำครอบครัวที่ดี และน่าจะเป็น ขนลุก <laughs> ก็ ฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือว่าอาจจะเล่นเกมวันๆไม่ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดูน้องเป็นตัวอย่างครับ ผมว่า เนี่ยครับสุดยอดครับ
ขอบคุณมากครับคุณหนูครับ ในขณะที่ผมได้อยู่ตรงนี้ได้ฟังเด็กอายุเพียงแค่12 ขวบพูด มันทำให้มีความรู้สึกว่า นี่แหละครับคือลูกผู้ชายตัวจริงขอฝากไว้สักนิดครับคุณผู้ชมครับ คนเรานั้นจะสุขหรือจะทุกข์ มันอยู่ที่ใจคิด ชีวิต มันก็อยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำ ความฝันจะเป็นจริงได้นั้นอยู่ที่ตัวเราเป็นคนสร้าง เพราะฉะนั้นน้องต้นครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ
ครับ
ผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีหนูน้อยนะครับอายุเพียง12 ขวบมาสู้เพื่อครอบครัวเช่นเดียวกันครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อยากทราบอีกนิดถึงว่าเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนที่กำลังจะไม่มีที่จะอยู่แล้ว